สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำกันนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำกันนะคะ เราจะมาแบ่งลูกโป่งน้ำกัน
อย่า ฉี่ใส่หน้า อยากให้ฉี่ ใส่ หมดเลย อุ้ย
ทำไม
ไม่ได้ให้ฉี่ให้เหม็นไปเลย
อย่า
โอ้โหเตรียมให้ฉี่น้ำขนาดนี้
ตาดูสีหนู
เตรียมโดนเพื่อนแกล้งโดนเอาน้ำใส่หู ยิงปืน
อยากรู้ไหมว่าลูกโป่งน้ำมันจะมีสีอะไร เดี๋ยวให้ดู สีชมพู
แดงมีคนแกล้งเต็มอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็ มีสี แด
แดง
งนี่
มีคนฉี่ใส่
มีหลายสีนี่สีฟ้าสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วง สีส้มสีเหลือง นี่ แล้วก็สีฟ้ามันจะเข้มกว่า สีฟ้ามันจะเข้มกว่าลูกอื่น
ไม่ทั่วไป
สีฟ้ากับสีแดงมันจะเข้มกว่าลูกอื่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยาวเลย นี่ดูนะยาวมาก เห็นไหม
เราจะไม่ปาลูกโป่งน้ำนะเพราะว่ามันเดี๋ยวห้องมา เราเป่าแล้วเดี๋ยวไม่ได้เล่นหมด อันนี้แก้ว
นี่เป็นลูกสีแดงแต่ว่าเหมือนสีชมพูเข้มๆนะ
น้ำ
แบบนี้เลย
นี่เราก็เอาลูกโป่ง หนักๆมาใส่ นี่ น้ำจะเยอะ
ว้าย
น้ำมันก็จะเยอะ นี่แล้วลูกโป่งน้ำแบบนี้มันก็จะลอย ทันที ตังกินน้ำมะนาว
เฮ้ยเค็มอ่ะ
ตังกินน้ำมะนาวครับ
น้ำแดงอ่ะ
น้ำมะนาวใส่น้ำปลาแล้วนี่เค็ม
อุ๊ย แกะออกให้หมดเลย ลองกินน้ำนี้ดิเผื่อจะเป็นน้ำส้ม น้ำ
อันนี้ดูนะอันนี้เรา
อ้าวนี่มันเป็นน้ำมะนาว
ดูนะอันนี้เราจะมองตรงนี้
อาจจะเป็นน้ำส้มก็ได้
ทุกอย่างมันก็จะเป็นสีชมพูแต่มองไม่เห็นแม่
จบคลิปเลยดีกว่า อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย